สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 5 สิงหาคม 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอยู่ตลาดสุรินทร์นะคะ ตลาดสุรินทร์รอบสายเราจะมาดูเห็ดว่าวันนี้คุณแม่ได้เห็ดอะไรมาบ้างไหมนะคะ มาเดินเลาะดูเห็ดกันนะทุกคนว่าเรามาสุรินทร์วันนี้เราอยากกินเห็ดอะไร เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เช้านะคะเรามามีเห็ด วันนี้มีเห็ดมาสองเจ้านะคะ ทุกคน
อะไร
เห็ดกินได้นะคะ
กัน มีกล้องอีก
ฮานุถ่ายเห็ดค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ถ่ายเห็ดใช่ไหม
มาซื้อเห็ดอะไรคะเนี่ยนะ
เห็ดหน้างูอ่ะนี่เห็ดหน้าวัว
อ๋อ
เห็ดพึ่งโขเห็ดพึ่งจะล่องง่อง
เห็ดพืชจะลองงองก็มี
เห็ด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 
เห็ดพึ่งค่ะ
นี่เห็ดหน้าแร่รู้จักไหมเห็ดหน้าแร่เห็ดหน้าแร่จ้ะเห็ดหน้าแร่ไอ้คนลาว
โอ้อยู่ค่ะอ่า เห็ดหน้าเล่ อืมนะคะ
ถ้าเป็นภาษาไทยนะเห็ดหน้าม่วง
เห็ดหน้าม่วงเห็ดม่วงใช่ไหมคะอ่า
เห็ดม่วงอืมเห็ดม่วงใช่ใช่
นะคะ อยู่ในตระกูลเห็ดไข่เห็ดขาว
ใช่ใช่อันนี้เห็ดดินรู้จักเห็ดดินไหม
ค่ะ โอเคนะ
เห็ดดิน เห็ดดินไม่เบื่อ
นะคะ
ถ้าเห็ดเห็ดนี้ถ้าเป็นเนื้อทรายไม่เบื่อ ถ้าเป็นเนื้อเรียบเรียบ
เบื่อใช่ไหมแม่
เบื่อแล้วก็เป็นขนเป็นหนามนี่เบื่อแน่นอนเหมือนคางคกอ่ะคางคกมันเป็นหนามเนาะ
อ๋อเป็นนะ อ่าค่ะ
นั่นแหละเป็นยางคางคกเนี่ย
โอเค อันนี้น้องได้มาเห็ดขมแล้วก็เห็ดแป้งนะคะ มีสองเจ้านะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรา
นี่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 อันนี้เห็ดหน้าแร่นี่ได้เยอะ
ค่ะอู้
เห็ดนี้ก็ได้นะจ๊ะ
ได้นะคะเดี๋ยวพี่ดูได้ไหมลูก
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งพึ่งหวานจ้ะ
ได้ อ๋ออันนี้เหรอคะยังไม่ได้ออกมาวาง
อันนี้เขาเรียกเห็ด อันนี้เขาเรียกเห็ดพึ่ง
เขาเอาหมดแล้ว
อ๋อเห็ดอันนี้
เขาเรียกอันนี้
อันนี้เขาเอาแล้วใช่ไหมอ๋อเห็ด
อันนี้เขาเรียกเห็ดพึ่ง อ่า เห็ดพึ่งอะไรเธอ
พึ่งข้าว
เห็ดพึ่งข้าวแต่
เห็ดพึ่ง
เห็ดพึ่ง
ว่าบาง
ข้าว
ข้าว
คนเขาเรียกเห็ดพึ่งแย่
เห็ดพึ่งหวานเห็ดพึ่งแย้ใช่ไหม
จ้ะเห็ดพึ่งแย่
เห็ดพึ่งแย้เออเนาะไหนมีเห็ดพึ่งอะไร
อันนี้ก็มีมีสองเจ้านะคะ ทุกคนเนี่ยเห็ดพึ่งมาเดี๋ยวดูไปดูกองนั้นดีกว่ายายยายก็มานะคะ โอ้วันนี้มีสองเจ้าเลยนะทุกคน โอเคนะคะ โอ้อาแม่เราแม่สวัสดีค่ะ ตาสวัสดีค่ะ โอ้วันนี้มีเห็ดอะไรมาบ้างนี่ ได้เห็ดพึ่งมาบ้างไหม
จ้ามีจ้านั่น
มีเหรอโอ้โหไหนดูสิตามมาดูเลยตามมากลางเลยเอามากลางเลยเอามาออกจากตะกร้าเลย
อันนี้เขาขายสามขีด
นี่
สาม
เอาไปใส่ตะกร้าจะได้ขายไหมตา โอ้
อันนั้นเขาสั่งไว้แล้ว
เขาที่เขาสั่งอ๋ออันนี้เขาสั่งได้แล้ว เขาสั่งไว้แล้วใช่ไหมเอาตาเปิดดูสิสั่งไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
จ้า
โห
สามกิโล
อันนี้สาม
เซ็ตรวมจ้า
นี่ นะคะเพื่อนวันนี้แม่ได้เห็ดพึ่งมา เป็นเห็ดพึ่งหวาน เห็ดพึ่งข้าวแล้วก็เห็ดเนี่ย รวมนะคะ ทุกคนโอ้นะคะเพื่อนๆอ่ะ
ยาย
อ่ะ
มีถุงวะถุงเนี่ยไปมาทำอะไรยายยายยายอยู่ทะลังจ้า
อันนี้นะคะเดี๋ยวสวยจริง ๆนะคะ อันนี้เขาเอาหมดแล้วใช่ไหมแม่
จ้าจ้า
โอ้
เก็บงานเลยอ่ะว่านาไป
หอมนะทุกคนหอมมากเลยเนี่ย อันนี้เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะจะหยิบให้ดูนะคะ ให้ดูรสพึ่งนะคะ
มาโทษลายายอันนี้ อันนี้ใบรวยงาจ้ะ อะก็ตะโมเนาะ กัตโมอันนี้ใบ
บอมุนดอกเนาะพอแป๊บหนึ่งเนาะ
กองละยี่สิบคุณนะ
อยากเขียนงามๆนะทุกคนเนี่ยเขาเอาทั้งสองถุงเลยนะ
จ้า
โอ้โอเคโอเคโอเคนะ อันนี้ก็ อันนี้มาโลเท่าไหร่วันนี้
สามห้า
สามร้อยห้าสิบ
จ้า
โอ้ อันนี้ก็
ไม่เอาทั้งหมดแล้ว
เขาเอาไหมทั้งหมดแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งสาม
ทางนี้อยู่
กิโลละสามร้อยห้าสิบนู่น อันนั้นยังใช่ไหม
จ้า
อ้าวเห็นไหมโอ้โห สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าแร่เห็ดบ้านเน็ตมินเขาเซินเห็ดหลังแหล่เห็ดหน้าแหล่เห็ดหน้ามุมเขาวะนะเพื่อนๆนะคะแม่ขายกิโลเท่าไหร่
ไหน
เนี่ย มาเห็ดหน้าแร่พวกนี้
อันนี้กองละยี่สิบ
กองละยี่สิบใช่ไหมไม่ได้ขายเป็นโล อันนี้เห็ดไข่ใช่ไหม
จ้าเฮ็ดไข่
เออเห็ดไข่นะคะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเขามาสายๆก็จะมาเห็ด วันนี้มีสองเจ้านะคะในมาเช้าอดหมดเด้อสิบเอ็ดโมงให้เวลา ถ้าเราไลฟ์สดอีกแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวเราจะมาไม่ได้ถ่ายนะทุกคนนี่นะเพื่อน
เขาเขาให้เขาให้ค่ากว่าบาทเหมาหมดเลยถ้าไม่เหมาหมดก็ไม่ให้ก็เลยยอมเหมาหมดคืออะไร
ตะวันรัศมี LifeStyles ค่ะ
ฮะ
ตะวันรัศมี LifeStyles ค่ะ
รัชมีไลฟ์สไตล์
พี่ละขีด
ตะวันรัศมีค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะทุกคน
เอาขีดสามจ้ะ
นี่เห็ดไข่นะ
ขีดสาม
เก็บภาพให้ดูนะคะ มาตลาดสุรินทร์
พี่รวยระบาด
กินเห็ดป่านะทุกคน เห็ดนี้ไม่มีพิษมีภัยนะ
ยัวแบนยัวกับบ้าน
นี้ไม่มีพิษมีภัยนะอ่ะ
ยายยายยายหนูจะเหมายายร้อยบาท เละไม่เละหนูจะไปคุมคุมงงงมเอง หนูจะไปงมเองหนูจะเหมายายร้อยบาท
จ้าจ้า
หนูเอ่ออย่ามารับทราบกับการมันแตกแล้วสาวเอาไม่ได้ หนูจะรับผิดชอบ
อันนี้ไม่นี่ มันสวย
หนูจะรับผิดชอบได้
นี่นะทุกคนอันนั้นเห็ดเพิงนะไปกองไว้อหย่างน้ำเขานะจักร้อยละบาท
อันนี้นี่กองเท่าไหร่นี่กองยี่สิบจ้า
เอาแล้ว เอาแล้ว
อ๋อ อันนี้
ย่ายแล้วเอาเหรอ
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดพึ่งขม
พึ่ง อ่าเพิ่งขมไม่
ใช่
ไม่เห็ดผึ้งหวานนะคะนั่นเห็ดผึ้งหวาน
พึ่งหวาน
เห็ดพึ่งข้าว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มาวันดง
อันนี้เขาเอาไปแล้วนะทุกคน
อันนี้ สองร้อยสิบบาท
เหมาแล้วนะคะ ทุกคน
ยังค่ะ อันนี้ยังเนี่ย
ทุกคนอย่ามาแย่งนะคะ เหมาแล้วค่ะ เหมาใส่หน้าจอโทรศัพท์แล้วค่ะทุกคน
อ๋อเหมาหมดเลยเนี่ย
เหมาแล้วค่ะ ทุกคน นี่ถ้าหนู
สอง
ถ้าหนูไม่เหมาก่อนหนูคงเสียแน่ๆเลย
น้องทั้งหมด
ไม่ไม่เหมาไม่ขายไง ไม่เหมาไม่ขายไง
ไม่ไม่หมดหรอกค่ะ
ยังยุ่นเหมาแต่ในกระด้งเนี้ย
ยัง อันนี้
เป็นยายเห็ดแก่
สามกอง
เห็ดเละ
สามกอง
แล้วฉันต้องนั่งล้างทั้งวันแน่ๆเลยวันเนี้ย
อันนั้นเขาเอาแล้วจ้ะ
เอาถุงมาหนูช่วย เอาถุงมาหนูช่วย
จ้าจ้า อันนี้จ้าจ้านี่กองใส่ใส่ถุงเดียวก็พอเลย
ฮะหนูเหมาหมดนี่ถุงเดียวพอเหรอ ไม่พอเอามาอีกมันเละ
ยายแกเหมาไม่ได้เราเพิ่งมา
บอกแกให้เหมาหมดไง
เหมาหมดนี้เลยเหรอห้าร้อย
อ๋อ
ร้อยเลยเหรอ
ร้อย
ร้อยร้อยหกสิบถ้าเหมาหมด
เอาหนูว่าหนูเหมาหมด
มันหลายกองเหรอ
ไม่ได้จ้ะหลายกอง นี่นี่นี่ร้อยหนึ่งอีกกองหนึ่ง
อันนี้ห้ากอง
จะให้จะให้เท่านี้บอก
จ้า
เอาให้ห้ากอง
จ้า
ยายก็ต้องแถมดิ
จึงทมยังไว้มันเมี่ยนแต่นองกระนอง นี่เนาะคะแน่ไหม
นี่เห็ดไข่นี่เห็ดไข่แม่
กลัวเขาเอาหมดแล้วเนาะก็เลยไม่กล้า
นะคะทุกคนก็ ยังค่ะยังยัง
ยาย
ส่วนนี้คือเห็ดตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ
กองละยี่สิบ
เห็ดตลาดเมืองสุรินทร์นะคะทุกคน
นี่นี่ทางนี้จะจะแถมนะคะ
โอ้
นะคะ
ยหมดเลยเห็ดดอกนี้ทำไมไม่เอา
ใส่มาเลย
กองเลยอ่ะ
แถมแล้ว
เราแถมแล
ให้ค่ะแถมแล้วอยู่หนึ่งเนาะแถมนี่ดอก
้ ว
เพื่อนเนี่ย
จานขยะขนางตลาด
อ่าทุกคนนะคะบรรยากาศตลาดเห็ดนะก็จะมาช่วงนี้นะคะแน่
โอ้ยร้อยหนึ่งเท่ากันกับถุงนี้เลยเนี่ย
นะคะ นะคะ นี่คือตลาดเห็ดนะคะ ช่วงเที่ยงนะคะนี่ถึงครึ่งนะลาลาไงเขาเลยเนาะลาเนาะ
อ่า ไม่ค่อยสะอาดเลยนะ
เราไปล้างอีกวะเนาะ
เอาไปหลัง
อันนี้ถ่ายวีดีโอค่ะถ่ายวีดีโอ
ไปถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวีดีโอนะคะ ก็เอามาเป็น
ฉันก็นั่งดูทั้งวัน
หมดนะคะแป๊บเดียวหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือตลาดเห็ดนะคะ
ฉันก็นั่งดูแต่เขาเก็บเห็ดละโงกทำไมไม่มีละโงก
ตลาดเห็ดนะคะ ค่ะทุกคนก็มาได้นะคะ เห็ดถ้ามาช้าก็จะไม่ได้นะคะ ประมาณสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ย
เนี่ยฉันยืนจ้องอยู่เนี่ย
เห็ดก็เห็ดจะหมดนะคะ ทุกคนก็มาเร็วๆแล้วกันนะยายได้มาสองตะกร้าอันนั้นเขาเขาเหมาแล้ว นี่คือถ้าถ้าอยากได้เห็ดป่า เห็ดแป้งหรือว่าเห็ดไข่นะ แล้วก็เห็ดผึ้งรอบเช้าก็จะมีสิบโมงครึ่งนะ
ที่ไหนแม่นางแกจะเอา แม่
สิบโมงครึ่งก็มา
เนี่ยเห็ดนี่แม่จะเอาไหม
ได้เลยนะคะ
หนูหนู
วันนี้ช่อง
หนูเอายิงเงินร้อยบาทให้ยายหน่อยนี่สแกนเงินร้อยบาทให้ยาย
ตะวันรัศมีและสไตล์ หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมเห็ด
สแกนตรงนี้เลยจ้ะจ้าจ้า
เห็ด เห็ดที่ตลาดสุรินทร์นะคะ
อ่ะ
ตลาดสดช่วงสายๆในวันที่ 5 สิงหาคม 2567 เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะชอบเห็ดนะคะ ได้รับชมในวันนี้ได้ถูกใจนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ ชมคลิปเราแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ ๆ ต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ